Mazda เครื่องดีเซลแรงจัดประหยัดจริง และที่สำคัญยังไม่พอคันนี้ สีแดง สีไม่แดงไม่มีแรงขับก็ต้องคันนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะจ๊ะ วันนี้อยู่กับน้องดาวนะคะ แล้ววันนี้น้องดาวมาขออนุญาตแนะนำคันนี้นะจ๊ะ อ่ะคันนี้เป็น MAZDA สอง นะคะ หนึ่งจุดห้า นะคะ High Plus ของเรานั่นเอง และที่สำคัญยังไม่พอ คันนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลขนาด หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะจ๊ะ ใครอยากได้แรงและใครอยากได้ประหยัดน้ำมันน้องดาวแนะนำคันนี้เลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนจะไปไหนมาไหนขออนุญาตนำเสนอกันตั้งแต่เด่นหน้าของเขากันเลยอ่ะสำหรับคันนี้บอกเลยว่าสีมะเหมี่ยวโดนใจแดงแจ๋มากๆเลย กระจังหน้าของเขานะคะ ก็ตัดด้วยโครเมียมนะคะสวยๆใสๆวัยรุ่นชอบแบบนี้ ขยับมาดูกันต่อสำหรับด้านข้างค่ะ คันนี้ได้ตาไฟเป็นโปรเจคเตอร์ด้วยเนาะและที่สำคัญยังไม่พอ รถก็คือแบบว่าสวยไม่พอตาไฟใสสะอาดแบบนี้นะคะ สวยมาก ใสมากนะคะ ใช้งานกันไปยาวๆเลยนะจ๊ะอ่ะและที่สำคัญใครอยากรู้ราคาใครอยากรู้เรทผ่อนวันนี้น้องดาวขออนุญาตนำเสนอ คันนี้จัดให้เรทเริ่มต้นเอาไปเลยฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ แปดพัน กว่าบาท แต่เดี๋ยวก่อนสำหรับโปรโมชั่นวันนี้จองกับน้องดาวคนเดียวเท่านั้นนะจ๊ะน้องดาวให้ผ่อน ห้าพัน กว่าบาทจ้า ไปไปดูกันต่อสำหรับรถดีกว่าค่ะ คันนี้มาพร้อมกับแม็กซิ่งซิ่งแม็กซิ่งไม่ต้องเอาไปทำอะไรต่อเนาะเอาไปเลยคันนี้นะคะยางปี สองพันยี่สิบ ดอกยางยังเหลือๆนะคะอันนี้เป็นยางใหม่นะ ดอกยางยังเหลือๆนะจ๊ะ ขนาดยาง หนึ่งเก้าห้าทับหกสิบ อาร์ สิบห้า ดูแล้วมันก็เหมาะกับรถสมูทตี้กับรถนะคะ กลมกลืนเข้ากับรถ เอาออกไปย้ำกันอีกทีว่าไม่ต้องทำอะไรเลย แม็กมาพร้อมแล้ว ยางมาครบแล้วนะคะ วิ่งได้เลยจ้ะ ขยับมาดูกันต่อสำหรับด้านบน กระจกมองข้างของเขานะคะ สีเดียวกับตัวรถกันเลย ไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกมองข้างสวยเซลล์นะคะ สวยค่ะ ลูกค้าค่ะอ่ะขยับมาดูกันต่อสำหรับคันนี้นะคะ สีรอบคันน้องดาวบอกแล้วว่าสวยมาก สวย สีนี้สวยแจ่มแมวสุดๆไปเลยมามาดูด้านหลังกันต่อนะคะสำหรับคันนี้นะจ๊ะก็เป็นรถเก๋งแฮชแบ็กห้าประตูของเรานั่นเองเนาะเปิดด้านหลังได้ พับเบาะได้ด้วยนะคะ ใส่ของได้เยอะเลย ใส่ของได้กว้างเลยเดี๋ยวน้องดาวขออนุญาตสาธิตวิธีการพับเบาะเลยกันเนาะไหนล่ะที่พับเบาะหายไปไหนแล้วล่ะ หาไม่เจอนะคะลูกค้าหาเดี๋ยวหาเจอเดี๋ยวมาพับให้ดูนะคะ ขยับมาดูกันต่อสำหรับด้านล่างคันนี้มาพร้อมกับยางอะไหล่ยางอะไหล่คันนี้ยังไม่ได้ลงพื้นเลยได้เนี่ย นะคะยังไม่ได้ลงพื้นเลย ย้ำกันอีกทีใครสนใจคันนี้นะคะต้องดูให้จบคลิปนะ ปกติคันนี้เรทเริ่มต้นฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ แปดพัน กว่าบาท แต่สำหรับวันนี้น้องดาวจัดให้ผ่อน ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตปิดด้านหลังมาดูกันต่อสำหรับด้านหลังคันนี้นะจ๊ะไม่ว่าจะเป็นด้านบนเป็น shark fin ด้านบนเนาะเสาสัญญาณเสาส่งสัญญาณแบบครีบฉลามก็มีนะคะ ไฟเบรกดวงที่สามหรือว่าจะเป็นที่ปัดน้ำฝนหลังเนาะเซ็นเซอร์ถอยด้านหลังสี่จุดกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเรื่องความปลอดภัยของเขาก็ยกให้เขาเลยล่ะสำหรับคันนี้ค่ะย้ำกันอีกทีที่น้องดาวพาชมอยู่นี่เป็น MAZDA สองเนาะ หนึ่งจุดห้า High Plus เครื่องยนต์ดีเซลนะจ๊ะไปเดี๋ยวพาเดินไปดูกันต่อนะคะสำหรับด้านในคันนี้สำหรับฟังก์ชันคันนี้นะคะคันนี้แอบเห็นนะว่าเป็นกุญแจ smart keyless นะจ๊ะเป็นกุญแจ smart keyless มาพร้อมกับปุ่ม push start ด้วยนี่ จะไม่มีเบ้ากุญแจนะคะจะไม่มีเบ้ากุญแจแล้วเนาะถ้าเป็นกุญแจ smart keyless ก็คือเหยียบเบรกแล้วก็กดปุ่มสตาร์ทได้เลยนะคะ ชุบ เดี๋ยวแอบสำรวจสำเรืองสำรวจภายในเหยียบเบรกปุ๊บกดปุ่มสตาร์ท เครื่องยนต์ดีเซลนะคะขนาด หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีกันเลยทีเดียวแอร์ได้เป็นระบบอัตโนมัติเลยนะคะนี่ เกียร์ก็เป็นอัตโนมัติแล้วก็ที่สำคัญคันนี้นะเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรจอนะคะเป็นจอ เป็นจอไม่ได้เป็นจอสัมผัสนะคะเป็นจอแบบควบคุมหลายๆจุดสามารถควบคุมที่หน้าจอได้เลยนะแล้วก็ที่สำคัญคันนี้รถไม่ได้เล็กนะคะรถไม่ได้เล็กนะจ๊ะมาเป็นแบบว่าเบาะผ้าแล้วก็แซมมาด้วยเป็นแบบว่าเบาะหนังด้วยเนาะได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะแล้วก็ที่สำคัญยังไม่พอคันนี้มาพร้อมกับ Paddle Shift สำหรับใครที่ชอบความเร็วความแรงนะคะหรือว่าสนุกในการขับขี่น้องดาวแนะนำเลยนะเพราะว่ามาพร้อมกับ Paddle Shift ด้วยค่ะสำหรับคันนี้เลขไมล์ดูบริเวณตรงนี้ได้นะเลขไมล์ดูบริเวณไม่ใช่เลขไมล์เลขอะไรนะที่เขาเรียกเวลาวิ่งอ่ะ
เลขเอ่ออยากรู้ว่าเราวิ่งเท่าไหร่
เอออยากรู้ความเร็วนะคะว่าเราวิ่งเท่าไหร่ดูบริเวณนี้ได้เลยคันนี้รถปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า อายุการใช้งาน สี่ ปีเลขไมล์คันนี้ แปดหมื่นสามร้อยแปดสิบสอง กิโลเมตรเท่านั้นเองไม่ถือว่าเลขไมล์เยอะนะคะไม่ถือว่าเลขไมล์เยอะนะคะเดี๋ยวน้องดาวขออนุญาตปิดเครื่องก่อนย้ำกันอีกทีสำหรับคันนี้เป็น MAZDA สอง หนึ่งจุดห้า High Plus นะคะเป็น หนึ่งจุดห้า High Plus เครื่องยนต์ดีเซลจัดให้เรทเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ แปดพัน กว่าบาทแต่เดี๋ยวก่อนฟังให้จบคลิปก่อนวันนี้น้องดาวมีโปรโมชั่นเสนอให้ผ่อนเพียงเดือนละ ห้าพัน กว่าบาทค่ะลูกค้าค่ะอ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตพานำเสนอให้จบก่อนนะ เดี๋ยวจะมาเฉลยโปรโมชั่นนะคะ เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องกันต่อดีกว่า เดี๋ยวน้องดาวพาโดนเดินชม โดนชมวสันเดินชม เดินชมห้องเครื่องกันต่อดีกว่านะคะสำหรับคันนี้ชึบ อึ๊บยา มา มาดูห้องเครื่องกันต่อดีกว่านะคะสำหรับคันนี้นะจ๊ะน้องดาวบอกเลยว่ามาพร้อมกับเครื่องยนต์นะคะดีเซลประหยัดน้ำมันแน่นอนล่ะใครบอกช่วงนี้เบนซินแพงมาเอาเบนซินมาเอาดีเซลไปขี่ก่อนละกันเนาะสำหรับคันนี้นะจ๊ะขนาด หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีไม่ต้องกลัวเลยว่ารถจะอืดจะช้านะคะและที่สำคัญยังไม่พอคันนี้ของเหลวในเครื่องนะคะน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเบรกน้ำมันเฟืองท้ายหรือว่ากรองอากาศกรองโซล่าเอ่ยน้องดาวดูแลเปลี่ยนถ่ายให้เรียบร้อยจากศูนย์ Mazda โดยตรงเลยค่ะพี่ๆจ๋าเอาออกไปคันนี้ใช้งานได้เลยนะคะสวยๆแจ่มๆแมวๆแบบนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตปิดฝากระโปรงแล้วกันเดี๋ยวขออนุญาตปิดฝากระโปรงแล้วกันนะจ๊ะ ฟึบ นะคะสำหรับคันนี้ย้ำกันอีกทีว่าเป็น MAZDA สองเนาะ หนึ่งจุดห้า High Plus ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ เรทเริ่มต้นเอาไปเลยน้องดาวจัดให้ฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ แปดพัน กว่าบาท แต่เดี๋ยวก่อนลูกค้าค่ะฟรีดาวน์สำหรับลูกค้าที่มีประวัติการผ่อนบ้านผ่อนรถยนต์ผ่อนบัตรเครดิตนะคะธกสออมสินผ่อนดีผ่อนตรงเกินหนึ่งปีเอาไปเลยเรทฟรีดาวน์แต่ถ้าลูกค้าไม่มีประวัติการผ่อนวางดาวให้น้องดาวหน่อยละกันเนาะ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นจ้า หนึ่งหมื่น บาทจบๆและที่สำคัญยังไม่พอที่บอกว่าผ่อนเดือนละ แปดพัน กว่าบาทตลอดอายุสัญญา เจ็ดสิบสอง งวดเนาะโทรหาน้องดาววันนี้จองกับน้องดาววันนี้น้องดาวจัดให้คันนี้คันเดียวนะคะหกเดือนแรก แปดพัน กว่าบาทยังไม่ต้องจ่ายน้องดาวให้จ่ายเพียงเดือนละ ห้าพัน กว่าบาทหกเดือนแรกเลยจ้า สนใจคันนี้นะคะอยากได้คันนี้มีคันเดียวเท่านั้นนะ MAZDA สองเรื่องดีเซลนะคะโทรหาเลย ศูนย์ เก้า เจ็ด สี่ สอง สาม หก ห้า ห้า หก และอีกหนึ่งเบอร์เผื่อโทรไม่ติดค่ะ ศูนย์ หก สี่ สอง สอง สาม ห้า หก ห้า หก นะจ๊ะย้ำกันอีกทีเบอร์โทรขึ้นอยู่ที่ด้านล่างนี้เลยนะคะและก็ฝากไว้ด้วยสมชายคาร์เซ็นเตอร์ทั้งสองสาขาของน้องดาวเองค่ะสาขาแรกสำนักงานใหญ่อยู่ที่อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วนะจ๊ะและอีกหนึ่งสาขาค่ะอยู่ที่บ้านเก่าซอยสิบสองอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีและที่สำคัญพี่ๆต่างจังหวัดเผื่ออยากได้รถคันนี้โทรมาจองออนไลน์ได้เลยเดี๋ยวน้องดาวส่งธนาคารไปเซ็นสัญญาให้ฟรีถึงหน้าบ้านเรื่องอนุมัติน้องก็จะเอารถไปส่งให้ฟรีทั่วไทยอีกด้วยค่ะฝากไว้ด้วยละกันสำหรับ MAZDA สอง หนึ่งจุดห้า High Plus ปี สอ พันห้าร้อยหกสิบเอ็ด คันนี้ เรทเริ่มต้นฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ แปดพัน กว่าบาท แต่ถ้าจองกับน้องดาว น้องดาวให้จ่ายเพียง หก เดือนแรก ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองจ้า สนใจโทรมาเลยเด้อ เบอร์โทรย้ำกันอีกทีว่าอยู่ด้านล่างนี้ วันนี้น้องดาวก็จะขอตัวลาไปแล้วนะคะ ก็ฝากพี่ๆทุกท่านเนาะที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดหัวใจ เป็นกำลังใจให้น้องดาวและทีมงานด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาพี่ๆทุกท่านไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บริการดี รถสวย
ในครอบครัวคันที่สองนะคะ
ต้อนรับอย่างดีเลยค่ะ
ออกง่ายออกเร็วนะครับ สภาพดีทุกคันครับ
มีคนแนะนำมาจ้ะ
มาจากกบินทร์บุรีค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ
สมชายคาร์เซ็นเตอร์
รถไม่ดี
ที่นี่ไม่ขาย
สมชายสุดยอด
สุดยอด
สุดยอดเลยค่ะ